อาจารย์ยิ่งศักดิ์นัดเคลียร์ด่วน สาวพิการถูกสามีชาวต่างชาติซ้อม อ้างเป็นลูกยิ่งยงยอดบัวงาม
ลูกสาวมีสามีเป็นฝรั่งแล้วกำลังมีหลานแล้ว
ยังงงอยู่ก็ไปถ่ายละครก็คิดทั้งวันว่าลูกไปมีแฟนเป็นฝรั่งเหรอแล้วมีหลาน
ลูกเขย
ก็
ชกลูกเรา
ชกลูกสาวแบบชกร่วงเลยอาจารย์ ถ้าโดนเขาทำร้ายบ่อยๆแล้วทำไมลูกต้องไปรักเขา รักเพื่ออะไร
อีลูกเขยต่างชาติท้าตีท้าต่อยกับพ่อตาไทย
นี่คือเขาส่งมาจากอังกฤษเลย
อันนี้ เอาขู่พ่อตาอีก
ครู ว่าแกคือศัตรูหมายเลขหนึ่ง เขาเอารูปเมียผมไปลงเว็บไซต์ แล้วก็
ประจานอีก
ลงทั่วโลกว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงขายบริการ ไอ้ฝรั่งโทรมาหาเมียผม
ว่า
หัวเราะ <laughs> มัม อายุกับฝนแล้ว เขาบอกว่าน้องฝนเนี่ยโดนผัวตีสลบอยู่ในบ้านเนี่ย2 วันแล้วยังไม่ฟื้นเลย ก็ผมคิดว่าลูกตายแล้วไงฮะ ด้วยความที่เราทำอะไรไม่ถูกอ่ะ มันมีแต่ มันน้ำตามันตกในอาจารย์ มันเจ็บปวดหลายครั้งหลายคราเหลือเกินกับผู้ชายคนนี้ที่ทำกับลูกเรา
ก็ในเมื่อคุณก็ดีสารพัดแล้วทำไมถึงมาออกข่าวอย่างนั้นแล้วว่ายังไงก็ตามยังหวังที่จะให้พ่อ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยอาจารย์คุยกับแม่บอกเดี๋ยวไปรับฝนมาเที่ยวน้องเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ โทรไปบอก ฝนอยู่ไหนลูกแม่ก็โทรไป อยู่กับเดลไปอยู่กับสามี ไปอยู่กับสามีไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไร กลับไปถอนแจ้งความทั้งหมด พอถอนแจ้งความเสร็จปุ๊บ สามีก็ ไล่ส่งกลับไปอยู่ที่บ้าน แล้วก็เนี่ย
อีผู้ชายคนนี้นี่
ไม่มีเงินไม่มีทอง เราเขาก็มาโยนให้ที่ผมว่าให้ผมไปรับเขาเป็นลูกทั้งที่ผมก็ดูแลลูกตลอด
วันนี้เขาเรียกร้องว่าให้คุณไปรับผิดชอบและดูแลเขาซึ่งในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ไม่ได้ทอดทิ้งเขาเลยไม่ใช่หรอ
ครับ
อ่ะก็ไปรับเขากลับมาเซ
ผมจะคุยกับลูกว่า ลูกจะผิดกี่ครั้งกี่หน พ่อให้อภัยเสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นอะไร ลูกก็คือลูก พ่อตัดลูกไม่ได้แต่ลูกอาจจะทิ้งพ่อ ขาดพ่อหรือหนีพ่อไปได้ แต่พ่อไม่เคยทิ้งลูกไม่เคยคิดทิ้งลูกลูกยังอยู่ในใจเสมอ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซบทั้งช่อง กดง่ายจำง่ายหมายเลข 12